ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แม็ค อัลลิสเตอร์รับคล็อปป์เหตุผลสำคัญซบลิเวอร์พูล ESPN อาร์เจนตินารายงานว่าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์พูดถึงการได้ย้ายมาที่สโมสรลิเวอร์พูลสำหรับผมแล้วมันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่มากที่ผมได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษ สำหรับผมแล้วมันก็เหมือนความฝันที่เป็นจริง และเป็นไปได้ผมอยากที่จะใช้ประโยชน์ในโอกาสแบบนี้สิ่งแรกผมอยากจะขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมของผมที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและทีมชาติอาร์เจนตินาของผมจากนั้นผมก็เตรียมที่จะทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ผู้จัดการทีมใหม่และฝึกซ้อมด้วยวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้มีฤดูกาลตามที่ทุกคนต้องการอยากที่จะเห็น แน่นอนผมได้คุยกับเจอร์เก้น คล็อปป์ก่อนแล้วและนั่นเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจของผมตั้งแต่แรกๆเราคุยกันเรื่องฟุตบอลว่าเขาคิดอย่างไรเขาต้องการให้ผมทำอย่างไรและเขาได้แสดงความปรารถนาอย่างมากที่จะกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และใช่ผมมีข้อเสนอจากทีมอื่นๆเข้ามามากมายเช่นกันและผมเองก็เคารพทุกๆสโมสรที่สนใจในตัวของผมแต่ผมคิดว่าสโมสรลิเวอร์พูลเป็นที่ที่เหมาะสมกับผมมากที่สุดแล้วล่ะ และผมคิดว่าผมเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วเช่นกัน แม็กช่วยได้ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ในกลาครอบโดยพาสต้า กองกลางลิเวอร์พูลได้รับการกล่าวขานว่ามีปัญหามาสักพักใหญ่แล้วและก็ถูกมองว่าเป็นสาเหตุในความตกต่ำของพวกเขาการยกเครื่องใหม่จึงเป็นทางออกของปัญหาดังนั้นการได้มาของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ มิดฟิลด์วัย 24 ปีโชว์ฟอร์มเตะตาผู้คนทั่วโลกในทัวร์นาเมนต์ชูถ้วยแชมป์ที่กาตาร์และที่ผ่านมาเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกกับไบรตันด้วยทักษะอันหลากหลายซึ่งทำให้เขาดูเหมาะสมอย่างมากกับความต้องการของหงส์แดง ผมพูดมาตลอดว่าผมชอบเล่นกับบอลยิ่งผมอยู่ใกล้บอลมากเท่าไหร่ผมยิ่งรู้สึกดีมากเท่านั้นผมชอบเล่นมิดฟิลด์มันไม่สำคัญว่าจะเป็นตำแหน่งเบอร์ 6 8 หรือ 10 คือผมโตมากับการเป็นเบอร์ 10 แต่แล้วผมก็เข้าใจว่าผมน่าจะเล่นได้หลากหลายมากกว่านั้น ผมคิดว่ามันสำคัญสำหรับนักเตะสมัยใหม่ที่จะเล่นได้อย่างหลากหลายเพื่อให้ทีมและกุนซือมีตัวเลือกที่แตกต่างถ้าคุณถามผมผมจะบอกว่าวันนี้ผมรู้สึกชิลๆมากกับการเป็นเบอร์ 8 แต่ผมก็รู้ว่าตัวเองสามารถเล่นเบอร์ 6 หรือ 10 ได้ด้วย หากยังมีใครเอามือเกาหัวแกรกๆด้วยความสงสัยในความสามารถของไอ้หนุ่มสัญชาติอาร์เจนไตน์ แต่นามสกุลเสือกกึ่งสกอตไอริชความผสมผสานที่ลงตัวทำให้แม็ค อัลลิสเตอร์เป็น1ใน 10 อันดับแรกของผู้เล่นพรีเมียร์ลีกทั้งเรื่องของการผ่านบอลทะลุช่องและชนะในการเอาบอลกลับมาของสัดส่วนพื้นที่ตรงกลางสนาม บรูโน่ เฟร์นันเดสและเควิน เดอบรอยคือ top list ของคนที่ผ่านบอลทะลุช่องมากที่สุด แต่ก็แย่งบอลคืนกลับมาได้ไม่มากเท่าแม็ค อัลลิสเตอร์ ขณะที่โรดี้ เอร์นันเดสและดีแคนไรซ์อยู่ใน top list ชนะการครองบอลแต่ก็ผ่านบอลทะลุแค่ 6 ครั้ง ผิดกับแม็ค อัลลิสเตอร์ที่ทำได้ถึง 15 ครั้ง นอกจากนี้เขายังติด1ใน top 10 ที่ชนะการครองบอลในพื้นที่แดน 3 อีกด้วย ครั้งหนึ่งเจอร์เก้น คล็อปป์เคยบอกว่าการเล่นแบบ counter pressing มีประสิทธิภาพมากกว่าที่จะมี playmaker คอยกำหนดทิศทางเกม ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยด้วยการเซ็นสัญญากับเตียโก อัลคันตาราซึ่งเชี่ยวชาญด้านการผ่านบอลมากกว่า แต่ทำไมเขาไม่มองหาใครสักคนที่ทำได้ดีทั้งสองอย่างล่ะ เมื่อมองไปข้างหน้ามันก็หมายถึงต้องมองกลับมาด้วย ตัวตนของเราคือความเข้มข้น เป๊ป ลินเดอร์ผู้ช่วยของเจอร์เก้น คล็อปป์เคยพูดเอาไว้ ตอนที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มีการเปิดเผยว่าคล็อปป์ชมลูกทีมของเขาหลังชัยชนะเหนือแมน7 7-0 ในเดือนมีนาคม ความสนใจของเขาไม่ได้อยู่ที่จำนวนประตู แต่เป็นการ pressing ของฮาวิเอลเลียตโดยเขาอธิบายว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้แข้งอายุน้อยมีตำแหน่งในทีมของเขา ฮาวิเล่นได้อย่าง top form ในเกมเมื่อคืนก่อนกับวูฟเขาเล่น counter pressing ได้สูงที่สุดกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หากมันไม่ทำให้เขาได้ลงตัวจริงอีกครั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้ว แม็ค อัลลิสเตอร์มีสถิติ counter pressing หรือเข้าใจแบบไทยๆก็คือการไล่กดดันคู่แข่ง เพื่อเอาบอลคืนมาให้เร็วที่สุดถึง 328 ครั้งให้กับไบรตันเมื่อซีซั่นที่เพิ่งจบไป ซึ่งมากกว่ามิดฟิลด์ลิเวอร์พูลทุกคน ขณะที่การแท็กเกิลรวมของเขาในพรีเมียร์ลีกที่ 70 ครั้ง ก็สูงกว่าทุกคนในสีเสื้อหงส์แดงเช่นกัน เมื่อพูดเรื่องนี้กับแม็ค อัลลิสเตอร์เขาอธิบายว่าจำนวนการเล่นเกมรับที่น่าประทับใจของเขาล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางความคิด เกมรับที่มากกว่านั้นเกี่ยวกับการตัดสินใจที่จะทำการไล่ pressing เข้าปะทะและแย่งบอลกลับมาแม็ค อัลลิสเตอร์กล่าว มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจมากกว่าเรื่องของตำแหน่ง มันเป็นเรื่องของความปรารถนาที่จะแย่งบอลกลับคืนมา มันเป็นสิ่งที่ผมพัฒนาขึ้นมาก คุณจะเห็นว่าหงส์แดงความเข้มข้นหายไปจากยุคที่คว้าแชมป์ พวกเขาวิ่งไปทั่วสนาม แต่ที่ผมไม่เห็นก็คือลิเวอร์พูลวิ่งและปิดคนของฝ่ายตรงข้ามได้ มันไม่ใช่ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ผมกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ เจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวเมื่อเดือนมกราคม ลิเวอร์พูลมีเกมรับที่อ่อนปวกเปียกมากในฤดูกาล 2022-2023 จะบอกว่าความเข้มข้นในแดนกลางที่หายไปนั้นส่งผลกระทบสำคัญเลย แม้กระทั่งลูกพี่ใหญ่อย่างเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ยังหัวทิ่มหัวต่ำไปด้วย โดยลิเวอร์พูลปล่อยให้คู่แข่งสร้างโอกาสสำคัญที่จะทำประตูได้ถึง 103 ครั้ง มีเพียงลีดที่ตกชั้นและฟูแล่มเท่านั้นที่สถิติแย่กว่าพวกเขา เงยหน้าขึ้นไปดูทีมที่จบ top four แมนซิตี้แค่ 49 ครั้ง อาร์เซนอล 70 ครั้ง แมนยูไนเต็ด 62 ครั้ง ส่วนนิวคาสเซิลแค่ 51 ครั้ง ทั้งหมดไม่มีใครใกล้เคียงกับลิเวอร์พูลในเรื่องของตัวเลขที่ไม่น่าโสภานี้เลย คล็อปป์พยายามแก้ไขด้วยการกระโดดถีบส่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวพิเศษแบบไฮบริด มันไม่ใช่ทางออกที่สมบูรณ์แบบหรอก แต่มันก็เป็นความสำเร็จที่ช่วยให้หงส์แดงจบฤดูกาลแบบไร้พ่าย 11 นัดติดในพรีเมียร์ลีก รูปแบบ 3-2-5 ที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายซีซั่นปรับเปลี่ยนโฉมหน้าแผงมิดฟิลด์ของทีมอยู่ไม่น้อย จอร์แดนเฮนเดอร์สันพบว่าตัวเองอยู่ในบทบาทที่ไม่ปกติ ส่วนเคอร์ติสโจนก็ผลิดอกออกผลตรงนั้น มันเป็นตำแหน่งที่แม็ค อัลลิสเตอร์คงทำได้ดีเหมือนกับการควบคุมพื้นที่ที่เยื้องไปทางซ้าย ข้อได้เปรียบของแม็ค อัลลิสเตอร์คือเขาสามารถเล่นยังไงก็ได้ หากคล็อปต้องการมิดฟิลด์ที่แตกต่างออกไปในโซนนั้น เขาก็จะเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าคล็อปหวังจะฟื้นคืนชีพความเข้มข้นแบบเก่าๆ เขาก็สามารถผลักดันสิ่งนั้นได้เช่นกัน เขาแค่คนเดียวแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ไม่ได้หรอก แต่อย่างน้อยแม็ค อัลลิสเตอร์ก็ช่วยคุณได้ แม็ค อัลลิสเตอร์จะเป็นยังไง เปิดผลงาน 7 แข้งลิเวอร์พูลสวมเบอร์ 10 ยุคพรีเมียร์ลีก หลังจากที่อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ตัดสินใจย้ายจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาเล่นกับลิเวอร์พูล หลายคนต่างคาดการณ์กันว่านักเตะจะใส่เสื้อหมายเลขอะไรระหว่างเบอร์ 10 กับเบอร์ 8 ซึ่งเป็น 2 เบอร์ตำนานแห่งถิ่นแอนฟิลด์ สุดท้ายกองกลางชาวอาร์เจนตินเลือกที่ใส่เสื้อเบอร์ 10 มากกว่าที่ใส่เบอร์ 8 ที่เคยมีสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมหงส์แดงสวมใส่สมัยที่โลดแล่นกับสโมสร แน่นอนว่าเสื้อเบอร์ 10 เป็นที่หมายปองของบรรดานักเตะที่เล่นตำแหน่งจอมทัพหรือเพลย์เมเกอร์อย่างมาก และสำหรับในยุคพรีเมียร์ลีกเดอะเรดมีอดีตนักเตะหลายคนที่ใส่เสื้อหมายเลขนี้ บางรายก้าวขึ้นมาเป็นตำนานสโมสร บางรายแทบไม่ได้รับการจดจำด้วยซ้ำ ส่วนจะมีใครบ้างลองไปดูกันเลยดีกว่า จอห์น บาร์นส์ หนึ่งในผู้เล่นแนวรุกระดับตำนานของลิเวอร์พูลในยุคเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกก็สวมเสื้อหมายเลข 10 แม้ในช่วงเวลานั้นความเร็วของเขาจะลดลงไปเยอะแล้วก็ตาม แต่บาร์นส์ก็ยังคงเป็นนักเตะกำลังสำคัญในถิ่นแอนฟิลด์จนกระทั่งอำลาสโมสรในปี 1997 ก่อนหน้านั้นบาร์นส์เคยช่วยทัพเดอะเรดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีในชื่อเดิมดิวิชั่น 1 โดยเล่นในตำแหน่งปีกจนได้รับฉายาปีกนิลกาฬ พอเข้าสู่ช่วงกลางยุค 90 นักเตะถูกปรับบทบาทให้ขยับเข้ามาเล่นตรงกลางในฐานะโฮลดิ้งมิดฟิลด์จากนั้นเขาก็ได้รับปลอกแขนกัปตันทีมในซีซั่น 1995-1996 และยึดตำแหน่งผู้นำทีมถาวรตอนที่เอียนรัชย้ายไปกับลีดยูไนเต็ด แม้ว่าบาร์นจะช้าลงไปเยอะแต่เทคนิคยังคงแพรวๆ โดยบางครั้งก็โชว์ลีลามหัศจรรย์ให้สาวกเดอะคอปได้เห็นบ่อยๆ ยกตัวอย่างในจังหวะที่ลากเลื้อยทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนส่งให้สแตนคอลเลมอร์ตะบันประตูชัยคว่ำนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-3 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแมตช์สำคัญที่ทำให้สาลิกาดงชวดแชมป์ฤดูกาล 1995 ถึง 1996 ไมเคิล โอเว่น ไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าแฟนบอลหงส์แดงยังคงรู้สึกเกลียดชังไมเคิล โอเว่นจากการที่เขาย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายอาชีพพ่อขาแข้งทำให้แฟนบอลของทีมจำนวนมากไม่ค่อยอยากจดจำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เจ้าตัวสร้างไว้กับทีม เบบี้โกไม่ได้สวมเสื้อหมายเลข 10 ตอนที่เขายิงประตูในเกมเปิดตัวกับทีมชุดใหญ่แมตช์ปะทะจอมโหดวิมเบิลดันเมื่อเดือนพฤษภาคม 1997 ในวัยแค่ 17 ปีเท่านั้น แต่หลังจากที่บานย้ายทีมหัวหอกความเร็วสูง ก็ได้รับมรดกตกทอดให้สวมเสื้อหมายเลขนี้ โอเว่นอำลาถิ่นแอนฟิลด์พร้อมสถิติลงสนาม 297 เกม ตะบันไปถึง 158 ประตู ที่สำคัญเขาคือหนึ่งในขุนพลหงส์แดงชุดคว้า 5 แชมป์ฟุตบอลถ้วย FA คัพ คาราบาวคัพ ยูฟ่าคัพ แชริตี้ชิลด์และยูฟ่าซูเปอร์คัพในปี 2001 รวมทั้งยังได้บัลลงดอร์ด้วย หลุยส์ กาเซีย ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่อยู่กับลิเวอร์พูลต้องบอกเลยว่าซีซั่นสุดท้ายของเขากับสโมสร เป็นอะไรที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลย เพราะเขาได้รับบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องทำให้ได้ลงสนามในเกมลีกแค่ 17 แมตช์เท่านั้น แต่กระนั้นแฟนบอลหงส์แดงยังคงยกย่องนักเตะในฐานะตำนานที่ลืมไม่ได้เลย จังหวะการยิงประตูสุดสวยที่โดนยกให้เป็นประตูผีในแมตช์ที่ลิเวอร์พูลปะทะเชลซี รอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำเอาโชเซ่ มูรินโญ่ตะบะแตก นอกจากนี้นักเตะยังมีส่วนสำคัญในการสร้างความมหัศจรรย์ที่อิสตันบูลในรอบชิงชนะเลิศคว้าโทฟี่บิ๊กเอียร์มาครอบครอง นี่ยังไม่รวมจังหวะการสร้างสรรค์เกมและการยิงประตูในแมตช์อื่นๆ แม้จะอยู่กับทีมแค่ 3 ซีซั่น แต่ผลงานของเขาโดยเฉพาะในแมตช์สำคัญๆยังคงตราตรึงในหัวใจเด็กหงส์ไม่เสื่อมคลาย อังเดโวโลนิน สถิติการลงสนาม 27 เกมในลีกจากการอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ 2 ปีครึ่ง น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนได้ว่า ดาวเตะชาวยูเครนประสบความสำเร็จในสีเสื้อลิเวอร์พูลหรือไม่ ในช่วงระหว่างปี 2007 ถึง 2010 นักเตะต้องเจอกับช่วงเวลาที่แสนยากลำบากจากปัญหาบาดเจ็บข้อเท้า ขณะที่ในฤดูกาลที่ 2 ลิเวอร์พูลส่งนักเตะไปเล่นแบบยืมตัวกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ส่วนในปีสุดท้ายนักเตะโดนขายให้กับดินาโมมอสโกในเดือนมกราคม ราฟาเอล เบนิเตสเซ็นสัญญาคว้าตัวโวโลนินมาร่วมทัพ เนื่องจากนักเตะโด่งดังอย่างมากในฐานะมิดฟิลด์ตัวรุก และยิงประตูได้เยอะ แต่สุดท้ายเจ้าตัวยิงได้แค่ 5 ประตูในลีก ฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยทำไมเจ้าตัวถึงโดนขายทิ้ง โจโค ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาโจโคในช่วงซัมเมอร์ปี 2010 โดยตอนนั้นรอย ฮอดจ์สันทำหน้าที่กุมบังเหียนหงส์แดง กระนั้นในช่วงเริ่มต้นของโคไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่ เพราะเจ้าตัวโดนใบแดงในเกมเยือนอาร์เซนอลและไม่เคยงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลย หลังจากที่พบกับฤดูกาลแรกที่แสนยากลำบาก โคซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดสมัยเล่นให้กับเชลซี ก็โดนปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับลิว จากนั้นนักเตะก็หวนกลับมาสู่แอนฟิลด์ในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 อย่างไรก็ตามโคไม่เคยทำผลงานได้อย่างสุดยอดเหมือนสมัยที่เล่นให้กับเชลซีแม้แต่นิดเดียว ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่สุดท้ายนักเตะจะโดนขายทิ้งให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรที่ปลุกปั้นเขาจนโด่งดังในเดือนมกราคม 2013 ฟิลิเป้ คูตินโญ ถ้าจะถามหาชื่อพ่อมดที่เข้ามาสร้างความมหัศจรรย์ให้กับลิเวอร์พูลหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลหงส์แดงต้องนึกถึงก็คือฟิลิเป้ คูตินโญ เพราะเขาร่ายเวทมนต์จนทำให้สาวกเดอะคอปตาลุกวาวเลยทีเดียว แบรนแดน ร็อดเจอร์ตัดสินใจสะกิดบอร์ดบริหารให้ยอมจ่ายเงินแค่ 6 ล้านปอนด์ให้อินเตอร์มิลานเพื่อคว้าคูตี้มาร่วมทัพ โดยในช่วงระหว่างปี 2013 ถึง 2018 นักเตะสวมบทเพลย์เมเกอร์ได้อย่างสุดยอด อย่างไรก็ตามพอเข้าสู่ยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์เจ้าตัวกลับต้องการออกไปหาความสำเร็จกับบาร์เซโลนาและสุดท้ายก็ได้ย้ายตามความฝันในเดือนมกราคม 2018 ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 142 ล้านปอนด์ แต่กระนั้นเขายังคงเป็นที่รักของแฟนบอลเดอะเรดจนกระทั่งปัจจุบันนี้ คูตินโญ่ได้เติมเต็มความฝันด้วยการคว้าแชมป์ลาลิก้ากับบาร์ซ่า 2 สมัย และแชมป์บุนเดสลีกากับแชมเปี้ยนลีกตอนที่โดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับบาเยิร์นมิวนิก จะว่าไปแล้วหากนับเรื่องความสำคัญสมัยอยู่กับลิเวอร์พูลต้องบอกเลยว่าไม่มีเลย แต่หากมองเรื่องสีสันและความน่าตื่นตาตื่นใจต้องบอกว่าเกินร้อย ที่สำคัญเขาคือคนที่ทำให้คล็อปป์นำเงินค่าตัวไปสร้างทีมจนหงส์แดงประสบความสำเร็จมากมาย ซาดิโอ มาเน่ ตอนที่คูตินโญ่ย้ายทีมเป็นการเปิดทางให้ซาดิโอ มาเน่เข้ามาเสียบตำแหน่งหมายเลข10 และเขาก็ทำผลงานได้อย่างลงตัว จนกลายเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนที่นำทีมกวาดแชมป์เป็นว่าเล่น รวมทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เมื่อถึงจุดอิ่มตัวมาเน่เลือกที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่กับบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเขาได้สร้างตำนานเอาไว้กับทีมมากมาย พร้อมกับสถิติตะบันไป 120 ประตู จากการเล่นให้กับทีม 269 แมตช์ นอกเหนือจากความเก่งฉกาจแล้วมาเน่ยังถือเป็นนักเตะที่ทุ่มเทเกินร้อย เล่นฟุตบอลไม่เห็นแก่ตัว ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ สิ่งเหล่านี้ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม เช่นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ กระนั้นปีแรกกับเสือใต้ดูจะไม่ค่อยโสภาสถาพรสำหรับมาเน่ เพราะถึงจะได้แชมป์บุนเดสลีกาแต่ฟอร์มของเจ้าตัวก็ไม่ค่อยโดดเด่น แถมยังมีปัญหาชกต่อยกับลีลอยซาเน่เพื่อนร่วมทีมด้วย กระนั้นช่วงเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูลนักเตะคือผู้เล่นที่แฟนบอลหงส์แดงไม่เคยลืมเลือนจากความทรงจำ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ